เนี่ยนะ ที่ลูกบอกว่าลูกไปเรียน
ก็ไปเรียนมันน่าเบื่อไงแม่ มันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นอ่ะ แม่ ขอเงินหน่อยสิ จะไปจ่ายค่าหนังสืออ่ะ
เท่าไหร่เหรอลูก
สามพันห้าแม่ เร็วๆด้วยนะ จะสายละ
ตั้งสามพันห้า ครั้งก่อนอะแม่ให้หนูไปสองพันไม่พอเหรอลูก
แม่ หนูเรียนมหาลัยแล้วนะ อะไรอะไรมันก็แพงอ่ะ
จ้ะ แต่ว่า แม่มีแค่สองพันห้า
อีกพันหนึ่งรีบหามาให้หนูด้วยล่ะ
ไปคาราโอเกะกันไหม
จัดไปว่ะเออ
เออแล้วก็ไปผับต่อ
เออเออ เออว่าแต่ เนยมันจะมาได้ยังวะนี่ก็รอนานแล้วนะ
อืม
ต้องมาสิวะมันหลงกูจะตายอ่ะ
อีกอย่าง ไอ้เนยเนี่ยมันก็หลอกง่ายเนาะ
อืม
พูดนิดพูดหน่อยมันก็หลงคารมเราไปหมดเลยอะ
ว่าไปว่ามาก็เพราะความหล่อของกูเองมากกว่า
ทุย มึงไปเอาความมั่นอกมั่นใจนี่มาจากไหนวะ ถึงมึงจะหล่อแค่ไหนมึงก็สู้พี่มนต์ของกูไม่ได้หรอกโว้ย
เชอมึงก็ว่าไป นู่นมาละ
พี่มาร์ท
จ๋า
พี่มาร์ทหนูอ่ะหาเงินมาได้แค่สองพันห้าเองอ่ะ
แค่สองพันห้าเองเนี่ยนะ ให้มันน้อยจังวะ
สองพันห้า มันจะไปพอซื้อกระเป๋าแบบฉันได้ไงวะ นี่อีเนย ถ้ามึงรักมันจริงๆอะ มึงก็ต้องพิสูจน์หน่อยสิวะ
ค่ะพี่
พอเถอะพอเถอะ แค่เนี้ยก็พอแล้ว เดี๋ยวมึงมีนัดกับเพื่อนมึงไม่ใช่เหรอมัด
เออ
เอ้า พวกพี่จะไปไหนกันน่ะไหนบอกว่าจะพาเนยไปห้างไง
นะอย่างนี้นะเนย เดี๋ยววันพรุ่งเนี้ยพี่จะพาเนยไปดูหนัง ไปช้อปปิ้ง แล้วก็อยู่กับเนยทั้งวันเลยนะ แต่ว่าเนยอ่ะต้องหาเงินมาให้พี่ด้วยนะ
ได้สิพี่ งั้นเดี๋ยวเนยอ่ะกลับไปเอาเงินมาให้พี่ก่อนนะ
จ้า
งั้นเนยกลับก่อนนะ
จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คิดถึงนะ
เฮ้ยมัด ช่วงนี้ไอ้เนยมันอะหาเงินให้เราน้อยลงทุกวันเลยนะเว้ย มึงจะเก็บมันไว้ทำพระแสงอะไรวะ
เด็กกูตั้งเยอะแยะมึงก็เห็น หาเงินได้เยอะกว่ามันตั้งเยอะ แล้วกูจะเก็บมันไว้ทำไม
เฮ้ย ไอ้มัด หูมึงไหม่ว่ะ หน้าหม้อโว้ย
ป้าครับ
นะ
ช่วงนี้ลูกสาวป้าไม่ไปเรียนเหรอครับ
ไปจ้ะวันนี้ก็ไปจ้ะ
แต่ผมเห็นลูกสาวป้า แต่งตัวเซ็กซี่ ไปหาผู้ชายที่หน้าปากซอยนะครับแถวร้านกาแฟ
ไม่ใช่ลูกสาวป้าแน่นอนเลยค่ะเฮีย ลูกสาวป้าแต่งชุดนักศึกษาไปมหาวิทยาลัยแต่เช้าเลยค่ะ
งั้น ป้าดูนี่นะ ผมจำไม่ผิดหรอกครับ ทำไมป้าไม่อบรมสั่งสอนลูกสาวดีๆล่ะครับ
พี่มาร์ค
จ๋า
ว่าหาเงินมาได้แค่สองพันห้าเองอ่ะ
นี่อีเนย ถ้ามึงรักมันจริงๆอ่ะ มึงก็ต้องพิสูจน์หน่อยสิวะ
งั้นเดี๋ยวเนยอ่ะกลับไปเอาเงินมาให้พี่ก่อนนะ
จ้า
งั้นเนยกลับก่อนนะ
จ้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย คิดถึงนะ
ตั้งแต่สามีป้าเสียไปอะ ป้าก็เลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวมาตลอด ป้าตั้งใจส่งเสียค่าเล่าเรียนให้เขาเพื่อที่จะให้เขาเรียนจบสูงๆเขาจะได้ไม่ลำบากเหมือนป้า ป้ารักและไว้ใจเขามาก ป้าไม่คิดเลยว่าเขาจะเอาเงินที่ป้าหามาได้ด้วยความยากลำบาก ไปให้ผู้ชายจนหมด
เอาเถอะครับ ป้า ผมเชื่อว่า ความตั้งใจของป้า สักวันหนึ่งลูกสาวเขาจะคิดได้ เราจะกลับเนื้อกลับตัวนะครับ ยังไงก็ สู้ๆนะครับป้า
ขอบคุณนะเฮีย เนย นี่ลูกไม่ได้ไปเรียนใช่ไหมลูก
ไปสิแม่ หนูก็ใส่ชุดนักศึกษานี่ไง
เนี่ยนะ ที่ลูกบอกว่าลูกไปเรียน แม่รู้หมดแล้วนะว่าลูกอะเอาเงินไปให้ผู้ชายหมด
ก็ไปเรียนมันน่าเบื่อไงแม่ มันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นอะ
แล้วไอ้ผู้ชายที่ทำให้ลูกตื่นเต้นอะมันรักลูกไหม
รักสิแม่ พรุ่งนี้เขาก็จะพาหนูไปดูหนังด้วยนะ ไม่เหมือนแม่ วันๆเอาแต่ทำงานไม่เคยสนใจลูกตัวเองอะ
เงินเก็บที่แม่มีอะ ให้ลูกไปจนหมด แล้วแม่จะเอาเงินที่ไหนพาลูกไปเที่ยวล่ะ
ไม่รู้แหละ ไปพักผ่อนละ พรุ่งนี้ก็ตื่นเช้า
เหนื่อยใจจริงๆกับลูกคนนี้
ตัวนี้สวยนะพี่บอลจะเอาตัวนี้นะ โอเค
พี่มัดพี่มัดนี่จ้ะเงิน ฉันเอาทองแม่ไปขายแล้วก็เอาเงินมาให้
น้องเนยคนสวยของพี่อะทำได้ดีจริงๆเลยนะ อืม
วันนี้เราจะไปฉลองกันที่ไหนดีนะ
เอ้า ไปไหนกันน่ะ ไหนพี่บอกว่าจะพาหนูไปช้อปปิ้งดูหนังแล้วก็อยู่กับหนูทั้งวันไง
โง่เอ้ยโดนผู้ชายหลอกแล้วมึงยังไม่รู้ตัวอีก
เขาแค่หลอกมึงเพื่อต้องการเงินเฉยๆ ใครจะไปรักไปชอบมึงจริงๆวะ
มึงมันก็แค่หมากฝรั่งที่กูคายทิ้งอ่ะ
นี่พวกแกหลอกฉันเหรอ พวกหลอกลวงต้มตุ๋นเอาเงินแม่ฉันคืนมานะ
ไปไกลเลยไป
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวมากกว่านี้ หัวไปไป
อีโง่
แม่คะ หนูขอโทษค่ะแม่ หนูผิดเอง ที่ไปเชื่อไอ้ผู้ชายคนนั้น แม่อุตส่าห์ทำงานหนัก เพื่อหาเงินค่าเทอมให้หนู หนูก็เอาไปให้มันหมด หนูมันเป็นลูกที่ไม่ได้เรื่อง ตอนเนี้ยหนูรู้แล้ว ว่าไม่มีใครรักหนูได้เท่าแม่
อย่าโทษตัวเองนะลูก ยังไงอะหนูก็ยังเป็นลูกของแม่ แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย ความผิดพลาดที่ผ่านมา ถือซะว่าเป็นบทเรียนนะลูก เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
แม่คะ หนูสัญญานะคะแม่ หนูจะเป็นเด็กดี หนูขอบคุณแม่มากนะคะ ที่ทำให้หนูได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็ลูกหนูนะลูก